สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกันวิชาภาษาไทยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องดอกสร้อยแสนงามนะคะ เกี่ยวกับคำคล้องจองกัน จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ก็เพื่อให้นักเรียนอ่านออกเสียงบทอาขยานได้นะคะ ข้อที่ 2 เพื่อให้นักเรียนสังเกตลักษณะของคำได้อย่างถูกต้อง ข้อที่ 3 ระบุคำคล้องจองกันได้ถูกต้อง และข้อที่ 4 ค่ะ อธิบายลักษณะของคำคล้องจองได้ถูกต้องนะคะ ค่ะวันนี้เราจะยังอยู่ที่ดอกสร้อยแสนงามนะคะ ในหนังสือวรรณคดีลำนำชั้นป.2 นะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนการอ่านนะคะ เป็นทำนองเสนาะเนาะในบทดอกสร้อยกาดำกันค่ะ กาดำ กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จัก รักเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อแผ่ ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้อง ร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่มรุมล้อม พร้อมพรัก น่ารักน้ำใจ กระไรนัง การเผื่อแผ่แน่พอหนู จงดูกา มันโอบอารีรัก ดีนักเอ่ย ในบทดอกสร้อยแสนงามนะคะ เขาจะใช้วิธีการแต่งโดยมีคำคล้องจองมาประกอบเป็นคำในบทดอกสร้อยด้วย เพื่อให้เวลาที่เราอ่านเราท่องเนี่ยทำนองแล้วก็การออกเสียงเนี่ยมันจะไพเราะมากขึ้นนะคะ ทีนี้เด็กๆลองดูซิในบทดอกสร้อยกาดำเนี่ยค่ะ มันมีคำไหนที่เป็นคำคล้องจองกันบ้าง เด็กๆยังจำความรู้เกี่ยวกับคำคล้องจองกันได้ไหมคะ เดี๋ยวถ้ายังไงคุณครูจะไปทบทวนเรื่องคำคล้องจองให้เด็กๆก่อนนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่าคำคล้องจองคืออะไร คำคล้องจองนะคะก็คือคำที่มีเสียงสระเดียวกันและมีตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกันมีเสียงวรรณยุกต์ที่ต่างกันได้นะคะ คำคล้องจองที่นักเรียนได้เรียนไปเนาะก็มีคำคล้องจองหนึ่งพยางค์นะคะ คือไกลใจใหม่ใต้อันนี้เป็นคำที่ผสมด้วยสระไอเนาะเราก็ต้องหาคำที่มันคล้องจองโดยเป็นคำที่ผสมสระไออันนี้ไม่มีตัวสะกดนะคะอยู่ในแม่กอกาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นไอไม้มลายไอไม้ม้วนเนี่ยสามารถคล้องกันได้ไม่เกี่ยวนะคะแค่เป็นสระไออย่างเดียว ต่อไปเป็นคำคล้องจองสองพยางค์ค่ะ มาดูนะคะ คำคล้องจองสองพยางค์คำแรกแม่น้ำคล้องกับลำคลองนะคะน้ำคล้องกับลำนะ ของเรา เน่าเสียนะคะคลองนี่คล้องกับของเรานี่คล้องกับเน่านะคะ คำคล้องจองสองพยางค์พยางค์ท้ายของคำแรกใช่ไหมคะจะต้องมีตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกันแล้วก็มีสระเดียวกันกับคำแรกของพยางค์ถัดไปเนาะเนี่ยน้ำกับลำนะคะคลองกับของเรากับเน่านะทีนี้วันนี้คุณครูจะเพิ่ม เป็นคำคล้องจองสามพยางค์นะคะ ยกตัวอย่างนะคะกำไลทอง ของมีค่า ราคาสูงนะ คำคล้องจองสามพยางค์นะคะ พยางค์ท้ายของคำแรกนะคะจะต้องไปมีตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกันแล้วก็มีสระเป็นสระเดียวกันกับพยางค์ที่หนึ่งของ คำถัดไปนะคะนี่นะทองกับของและไม่เพียงแต่พยางค์ที่หนึ่งเท่านั้นพยางค์ที่สองของคำถัดไปถ้ามีสระเดียวกันมีตัวสะกดตัวเดียวกันก็สามารถถือว่าเป็นคำคล้องจองกันได้นะคะแต่ในตัวอย่างตรงนี้นะคะก็คือเป็น พยางค์ท้ายของคำแรก คล้องกับพยางค์แรกของคำถัดไปเนาะ นี่พยางค์ท้ายของคำแรกคือค่าคล้องกับพยางค์แรกของคำถัดไปคือรา นะ ค่ะมาดูตัวอย่างนะคะคำคล้องจองเนาะแบบหนึ่งพยางค์นะคะก็จะต้องมีสระและตัวสะกด นะอยู่ในมาตราเดียวกันนะคะตัวสะกดเสียงเดียวกันนั่นเอง ได้แก่คำว่าไกลใจใหม่ใต้ อันนี้เป็น สระไอนะคะเป็นคำคล้องจองหนึ่งพยางค์แต่ละคำเนี่ยผสมสระไอหมดเลยอยู่ในมาตรากอกาไม่มีตัวสะกดนะคะต่อไปค่ะเกี่ยวเคียวเหนียวเขียวเด็กๆคิดว่าคำเหล่านี้ค่ะมีสระอะไรคะ ผสมสระอะไร สระเอียนั่นเองแล้วก็มีตัวสะกดเป็นเสียงเดียวกันเลยก็คืออยู่ในมาตราอะไรลูก มาตราแม่เกิลนะคะมีวอแหวนเป็นตัวสะกดเนาะ ต่อไปรู้สู้ปู่หนู สี่คำนี้ผสมด้วยสระอูนะคะไม่มีตัวสะกดเนาะวรรณยุกต์ไม่เกี่ยวนะคะวรรณยุกต์เนี่ยไม่เหมือนกันได้ขอให้มีสระและตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกันหรือว่าตัวสะกดเป็นเสียงเดียวกันนั่นเอง เลยเคยเนยเฉย สี่คำบรรทัดล่างสุดนะคะก็เป็นคำที่ผสมอยู่ในสระอะไรคะ สระเออนะคะมีตัวสะกดเป็นตัวยอยักษ์ทั้งหมดเลยนะคะตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกยเนาะเราก็ถือว่ามันเป็นคำคล้องจองกันเนื่องจากมีสระเดียวกันและมีตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกันค่ะ นักเรียนเดี๋ยวมาทบทวนคำคล้องจองต่อไปนี้นะคะ คำแรกคือคำว่าวันนี้ มีงานร้านค้าน่าชมนะคะนักเรียนดูคำแรกเลยค่ะวันนี้พยางค์ท้ายคือนี้ใช่ไหมคะ ก็ต้องคล้องกับพยางค์แรกของคำถัดไปคือมีนะนี้คล้องกับมีเห็นไหมคะผสมสระอีเหมือนกัน ต่อไปมีงานกับร้านค้าคำว่างานพยางค์ท้ายจะต้องคล้องกับพยางค์แรกของคำถัดไปนะคะงานกับร้านนะผสมสระอาเหมือนกันมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กนเหมือนกันค่ะ ต่อไปร้านค้ากับหน้าชมค่ะเห็นไหมคะคำว่าค้ากับหน้าพยางค์ท้ายของคำแรกคล้องกับพยางค์แรกของคำถัดไปนะคะ ต่อไปแม่น้ำลำคลองของเราเน่าเสีย คำว่าน้ำก็คล้องกับคำว่าลำนะคะคำว่าคลองคล้องกับคำว่าของส่วนคำว่าเราคล้องกับคำว่าเน่านะคะพยางค์ท้ายนะของคำแรกจะต้องมีตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกันผสมสระเดียวกันกับพยางค์แรกของคำถัดไปนะคะ ตัวอย่างทั้งสองบรรทัดนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างของคำคล้องจองสองพยางค์ค่ะ มาดูคำนี้ค่ะกำไลทอง ของมีค่า ราคาสูงอันนี้เป็นคำกี่พยางค์คะเด็กๆเป็นคำสามพยางค์เนาะคำคล้องจองสามพยางค์พยางค์ท้ายของคำแรกนะคะจะต้องผสมสระเดียวกันและตัวสะกดมาตราเดียวกันกับพยางค์ แรกของคำถัดไปหรือพยางค์ที่สองของคำถัดไปก็ได้ ดูค่ะคำแรกกำไลทองนี่พยางค์ท้ายนะคะ มาคล้องกับพยางค์แรกของคำถัดไป ต่อไปคำว่าของมีค่ากับราคาสูงของมีค่าค่าพยางค์ท้ายใช่ไหมคะไปคล้องกับ พยางค์แรกและพยางค์ที่สองด้วยค่ากับรานะคะเห็นไหมคะคล้องกันนะเด็กๆจะบอกว่าคล้องกับพยางค์ที่สองได้ไหมก็ได้เหมือนกันเพราะมันเป็น สระเดียวกันสระอาเหมือนกันนะคะ มาดูตัวอย่างคนใจดีมีมากมาย คนใจดีนักเรียนสังเกตเป็นคำสามพยางค์เนาะสามพยางค์กับสามพยางค์พยางค์ท้ายของคำแรกคล้องกับพยางค์แรกของคำถัดไปเห็นไหมคะ ต่อไปมีอีกหนึ่งคำค่ะคือ มีมากมายกับหลากหลายคนนักเรียนสังเกตพยางค์ท้ายของมีมากมายเนาะ ก็คือหมายนั่นเองผสมสระอามาตราแม่เกย ไปคล้องกับพยางค์ที่สองของคำถัดไปก็คือคำว่าหลายนะหอลออายอหลายผสมสระอาเหมือนกันอยู่ในมาตราแม่เกยเหมือนกันค่ะ ทีนี้มาดูข้อสังเกตของคำคล้องจองสองพยางค์นะคะ ข้อสังเกตเลยพยางค์สุดท้ายของคำแรกจะต้องคล้องกับพยางค์ไหนคะ พยางค์แรกของคำถัดไปนั่นเองค่ะ เช่น ชักชวนนะกับกวนใจใช่ไหมคะชวนคล้องกับกวนเนาะ ต่อไปยินดีคล้องกับปรีดาคำว่าดีกับปรีนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูข้อสังเกตของคำคล้องจอง3พยางค์กันบ้างนะคะ พยางค์สุดท้ายของคำแรก ต้องคล้องจองกับ พยางค์ที่1หรือพยางค์ที่2ของคำถัดไปนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่ามีน้ำใจ ให้แก่กัน เห็นไหมคะ พยางค์ท้ายของคำแรกคล้องกับพยางค์แรกของคำถัดไป นะ ต่อไปคำว่าฝึกอ่านเขียนหมั่นเรียนรู้นะคะ สังเกตนะคะ พยางค์ท้ายของคำแรกคือคำว่าเขียน ไปคล้องกับพยางค์ที่สองของคำถัดไปคือคำว่าเรียนนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างคำคล้องจองสองพยางค์ค่ะ ปูนา คล้องกับขาเกเห็นไหมคะ พยางค์ท้ายกับพยางค์แรกของคำถัดไปนะคะ ยิ้มแย้มคล้องกับแจ่มใส สังเกตตัวเหลืองนะคะ ตัวสีเหลืองจะคล้องจองกันนะ พยางค์ท้ายกับพยางค์แรกของคำถัดไป แย้มกับแจ่มนั่นเอง ต่อไปนี้ค่ะ ช้างใหญ่ในป่า คำว่าใหญ่ก็คล้องกับคำว่าในนะคะ พยางค์ท้ายของคำแรก คล้องกับพยางค์แรกของคำถัดไปนั่นเอง ต่อไปนกน้อยกับลอยล่อง พยางค์ท้ายก็คือน้อย พยางค์แรกก็คือลอยนะ ไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ไร้ทุกข์สุขใจ เห็นไหมคะ พยางค์ท้ายของคำแรกทุกข์นะ มาคล้องกับพยางค์แรกของคำถัดไปคือสุขค่ะ คำว่าพืชผักกับฟักทอง พยางค์ท้ายของคำแรกคือผัก พยางค์แรกของคำถัดไปคือฟักนะคะ ผักก็คล้องกับฟักนั่นเองค่ะ ผสมสระเดียวกันอยู่ในมาตราตัวสะกดตัวเดียวกันนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างคำคล้องจองสามพยางค์กันบ้างนะคะ คำว่าแมวตัวนี้มีสีดำเห็นไหมคะพยางค์ท้ายของคำแรกไปคล้องกับพยางค์แรกของคำถัดไปนะคะจะสังเกตว่าคำนี้พยางค์ที่สองก็ผสมสระเดียวกันก็คล้องได้ทั้งสองพยางค์เลยนะคะคำนี้นะ ต่อไปดอกดาวเรือง เหลืองอร่ามนะ นักเรียนสังเกตพยางค์ท้ายคือคำว่าเรืองไปคล้องกับพยางค์ที่หนึ่งพยางค์แรกของคำถัดไปคือคำว่าเหลืองนะคะผสมสระเอือเหมือนกันมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กงเหมือนกันค่ะ ดูตัวอย่างถัดไปนะคะไปโรงเรียนกับเพียรศึกษา พยางค์ท้ายของคำแรกคือคำว่าเรียนนะคะคล้องกับพยางค์แรกของคำถัดไปคือคำว่าเพียรนะผสมสระเอียเหมือนกันมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กนเหมือนกันนะคะนอหนูรอเรือเป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่กนนะ ดังนั้นคำว่าเรียนกับเพียรเนี่ยมันคล้องจองกันเนาะ ตัวอย่างถัดไปค่ะปลาตัวใหญ่ ในสระน้ำ ปลาตัวใหญ่ พยางค์ท้ายของคำแรกคือใหญ่ พยางค์แรกของคำถัดไปคือคำว่าใน ผสมสระเดียวกันนะ ไม่มีตัวสะกดนะคะคำนี้ คำต่อไปค่ะ ปลูกต้นไม้ ให้ร่มเงา ปลูกต้นไม้นะคะเป็นคำที่มีสามพยางค์เนาะโดยพยางค์ท้ายเห็นไหมคะคำว่าไม้มาคล้องกับพยางค์แรกของคำถัดไปคือคำว่าให้ ต่อไปกล่องของขวัญแบ่งปันเธอ กล่องของขวัญนักเรียนคำว่าขวัญ พยางค์ท้ายของคำแรกใช่ไหมคะไปคล้องกับพยางค์ที่สองของคำถัดไปนะคะผสมสระอะเหมือนกันมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่ กลเหมือนกันนะคะ คำว่าขวัญคล้องกับคำว่าปันนะคะคำคล้องจองสามพยางค์นะคะนักเรียนอย่าลืมพยางค์ท้ายของคำแรกจะสามารถคล้องได้กับพยางค์ที่หนึ่งหรือพยางค์ที่สองของคำถัดไปได้ค่ะ ต่อไปนะคะคำนี้ค่ะ นั่งดูหนังพร้อมฟังเพลงนะคะพยางค์ท้ายของคำแรกคือหนังพยางค์ ที่สองของคำถัดไปคือคำว่าฟังนะคะ มันคล้องจองกันค่ะผสมสระเดียวกันมีตัวสะกดในมาตราเดียวกันนะคะ ต่อไปไปคนเดียวท่องเที่ยวเล่นนะนักเรียนสังเกตพยางค์ท้ายของคำแรกคือเดียวไปคล้องกับพยางค์ที่สองของคำถัดไปนะคะ สังเกตนะคะนักเรียนอย่าลืมถ้าเป็นคำคล้องจองสองพยางค์นะพยางค์ท้ายของคำแรกจะต้องคล้องกับพยางค์แรกของคำ ถัดไปแต่ถ้าเป็น คำคล้องจองสามพยางค์พยางค์ท้ายของคำแรกสามารถคล้องได้ทั้งพยางค์ที่หนึ่งและพยางค์ที่สองของคำถัดไปด้วยนะคะ ต่อไปนะคะมาเป็นช่วงพัฒนาความรู้กันค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาจับคู่คำคล้องจองกันนะคะคุณครูจะมีเวลาให้นักเรียนในการคิด5 วินาทีนะคะเด็กๆต้องดูว่าใน3คู่นี้คำไหนคู่กับอะไรนะคะคำฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะ เริ่มจับเวลา หมดเวลาค่ะนะเรามาดูกันเลยคำแรกค่ะตาดูคู่กับอะไรคะ หูฟังนั่นเองนะคะพยางค์ท้ายคือดูพยางค์แรกหูนะคะคล้องจองกันเนาะต่อไปปีใหม่คล้องจองกับคำว่าไปเที่ยวเห็นไหมพยางค์ท้ายผสมสระไอไม่มีตัวสะกด นะคำที่มาคล้องกับพยางค์แรกก็คือ ผสมสระไอไม่มีตัวสะกดเหมือนกัน และคู่สุดท้ายคือกินลมกับชมวิวนะคะกินลมลอโอมอลมเนาะผสมสระโอมาตราแม่กลมเป็นตัวสะกดนะคะคล้องกับพยางค์แรกของคำถัดไปคือคำว่าชมผสมสระโอเหมือนกันมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กลมเหมือนกันด้วยนะคะ มาทีนี้มาดูคำคล้องจองสามพยางค์กันบ้างนะคะ คำว่านั่งรถไฟจะคล้องกับคำใดได้บ้างคะ จะต้องคล้องกับคำว่าไปทะเลนะไฟกับไปเห็นไหมคะคล้องกันพยางค์ที่หนึ่งของคำถัดไปนะคะ นักเรียนมาดูคำนี้ค่ะคำนี้คือคำว่าคุณป้าแดงนะคะคล้องกับอะไรคิดให้ดี ก็คล้องกับคำว่า ชอบแบ่งปันนะคะพยางค์ท้ายกับคล้องกับพยางค์ที่2นั่นเองค่ะคือคำว่าแดงกับแบ่งนะ เพราะว่าคำคล้องจอง3พยางค์ใช่ไหมคะพยางค์ถัดไปที่จะมาคล้องกันได้ก็คือพยางค์ที่1และพยางค์ที่2นั่นเองค่ะ ต่อไปคำว่าเล่นกีฬา จะคล้องกับคำว่าอะไร ก็คล้องกับคำว่าตอนหน้าหนาวนะคะคำว่าลาเนาะพยางค์ท้ายไปคล้องกับพยางค์ที่2ของคำถัดไปนั่นเองคือคำว่าหน้านะผสมสระอาเหมือนกันไม่มีตัวสะกดค่ะ ทีนี้นะคะนักเรียนมาช่วยกันดูซิในบทดอกสร้อยกาดำของเราเนี่ยมีคำอะไรบ้างที่มันคล้องจองกันค่ะ ไล่ไปเลยนะคะตั้งแต่บรรทัดแรกเลยนะคะ ก็จะมีคำว่ารู้จักคล้องกับ รักเพื่อนนะคะจักกับรักเห็นไหมคะคล้องจองกัน ต่อไป ได้เหยื่อคล้องกับเผื่อแผ่นะคะคำว่าเหยื่อคล้องกับเผื่อนั่นเอง และคำว่าเผื่อแผ่ยังคล้องกับคำว่าแชร์เฉือนด้วยนะคะก็คือแผ่กับแชร์นั่นเอง ต่อไปพวกพ้องร้องเรียกค่ะพ้องคล้องกับคำว่าร้องค่ะ เกลื่อนกลุ้ม รุมล้อมพร้อมพลักอ๋อนี่คล้องกัน3คำเลยนะคะก็คือกลุ้มคล้องกับรุมนะคะและคำว่าล้อมคล้องกับพร้อมนั่นเองค่ะ น้ำใจคล้องกับกะไรหนานะคะใจนะจริงๆแล้วที่เราเรียนกันไปนะคะ เราจะพูดถึงคำคล้องจอง2พยางค์กับ2พยางค์เนาะแล้วก็3พยางค์กับ3พยางค์นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างที่คุณครูจะให้นักเรียนรู้ว่ามันก็ถือว่าเป็นคำคล้องจองเหมือนกันนะก็คือน้ำใจนี่มี2พยางค์ใช่ไหมคะใจไปคล้องกับ กะไรพยางค์ที่2เนาะของคำถัดไป นะคะ นะนักเรียนจะเห็นว่าบทดอกสร้อยนะกาดำเนี่ยก็จะมีคำคล้องจองเยอะเลยใช่ไหมคะมันทำให้การอ่านการท่องของนักเรียนเนี่ยมีเสียงที่มันจะไพเราะเป็นจังหวะคล้องจองกันนะคะ มาสรุปความรู้กันสักนิดนึงนะคะว่าคำคล้องจองก็คือคำที่มีเสียงสระเดียวกันนะคะและมีตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกันมีเสียงวรรณยุกต์ต่างกันได้ไหมคะ ต่างกันได้ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะเป็นการโยงเส้นจับคู่คำคล้องจองนะคะตรงนี้คือคำชี้แจงนะคะเวลานักเรียนทำลงในสมุดเขียนคำชี้แจงก็คือโยงเส้นจับคู่คำคล้องจองและนักเรียนอย่าลืมเขียนวันที่แล้วตีเส้นใต้ก่อนด้วยนะคะ ทำข้อที่1ถึงข้อ10ค่ะเขียนให้เรียบร้อยเนาะ ทำตามรูปแบบที่เราเคยโยงเส้นจับคู่นั่นแหละนะคะก็จะมีอยู่10ข้อด้วยกันค่ะ ค่ะนักเรียนทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ